สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ ดวงความรักของชาวธาตุดิน ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์เนาะ มาดูกันว่าพลังงานนะคะของชาวธาตุดินจะเป็นอย่างไรบ้าง ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ พลังงานของชาวธาตุดินนะคะมนต้องบอกก่อนว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะ ฉะนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มพลังงานกันเลยนะคะไพ่ขึ้นพลังงาน The Emperor นะคะ The Moon Temperance Judgment นะคะ เอาพลังงานที่ขึ้นมามันเป็นเรื่องของแรงดึงดูด เป็นเรื่องของทิศทางการฟื้นฟู พลังงานของการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะ ไปอยู่ในจุดที่ดียิ่งขึ้นเนาะ การเปลี่ยนแปลง แรงดึงดูด การฟื้นฟูความสัมพันธ์ หรือว่าเป็นใน way ของการ ที่จะได้อยู่ในสถานการณ์ของการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็มนรู้สึกว่ามันขึ้นมาถึงพลังงานความลังเลใจ มีพลังงานการต่อยอดในเรื่องของ step ความที่แบบอย่าง The Emperor เนี่ยมันเป็นอะไรที่การต่อยอดในเรื่องความมั่นคง การต่อยอดในเรื่องราวของการใช้ชีวิตที่มันเป็นแนวทางของโอกาสที่ใช้เหตุและผลนะคะ เหมือนช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณมองไปในระยะยาวมากขึ้นเนาะ มองไปใน step มองไปในเส้นทางของทิศทางของการปรับเปลี่ยน แล้วก็การเปลี่ยนแปลงบางอย่าง พอมันมีอะไรที่ปรากฏขึ้นนะคะ แล้วมนคิดว่าการที่คุณจะได้ปรับตัวหรือการที่คุณจะได้เปลี่ยนแปลงในช่วงเวลาต่อจากนี้นะมันน่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี แล้วก็นำพาให้คุณได้ฟื้นฟูพลังงานได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมเนาะ มีลักษณะของความมั่นคงในเรื่องราวของความรู้สึกนะคะ แล้วก็เหมือนคุณโตขึ้น มีวุฒิภาวะ มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีการใช้เหตุและผลมากยิ่งขึ้นเนาะในกระบวนการคิดในกระบวนการตัดสินใจนะคะ กับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะ ภาพรวมบรรยากาศความรู้สึกมนว่ามันจะไปใน step ของพลังงานความรักความสัมพันธ์ที่มันจะแบบต่อเนื่องต่อยอดไป แต่คือช่วงเวลานี้ถ้าถามถึงตัวคุณน่าจะมีความลังเลใจอะไรอยู่ค่อนข้างเยอะไพ่ขึ้นพลังงาน The Moon นะคะ การทำตามสัญชาตญาณ การ follow ทำตามความรู้สึกที่เกิดขึ้น way ของการเปลี่ยนแปลง อะไรหลาย ๆ อย่างที่มันจะใช้กระบวนการตัดสินใจแล้วก็ใช้เหตุและผลนะคะกับสิ่งต่างๆ มาใช้ในกระบวนการตัดสินใจเนาะ มนว่า way นี้มันมีเรื่องของแรงดึงดูดแหละ เป็นเรื่องของ ทิศทาง พลังงานนะคะ ที่มันจะแบบว่าเหมือนได้ฟื้นฟูพลังงานบางอย่างขึ้นมา บางคนก็อาจจะมีพลังงานเก่าๆในการที่อยากจะเริ่มต้น อะไรใหม่ๆด้วยได้นะ ขอไปดูพลังงานเพิ่มเติมกันว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ มนขอดูกันในส่วนของทิศทางพลังงานที่จะเกิดขึ้นนะ มาดูกันนะคะ พลังงานของคนที่เขากำลัง คิดถึง คนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ เขาคิดหรือรู้สึกยังไง Queen of Cups King of Swords Knight of Cups อัศวินถือถ้วยค่ะ สี่ถ้วย Justice ใน step way ตรงเนี้ยที่มันขึ้นมาหมนคิดว่าเอ้ยมันเป็นอะไรที่มาอีกแล้วในเรื่องของการตัดสินใจมาอีกแล้วในเรื่องของการใช้เหตุผล นะคะ การยึดหลักของเหตุผล การยึดหลักของความถูกต้องมากกว่าความถูกใจ มนว่าคนคนนี้เขามองว่าหลาย ๆ สิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นไปตามเหตุและผล เป็นไปตามเหตุแล้วเป็นผลแบบนี้เนาะประมาณนี้ มนว่ามันมีทิศทางของการแบบ สี่ถ้วยอะเหมือนเราเพิกเฉยเราละเลยกับบางเรื่อง บางสถานการณ์หรือบางเรื่องใน step ที่เป็นไปอะมันอยู่ใน way ของการแบบ เป็นโอกาสนะทางความรักทางความรู้สึกนะคะแล้วก็ เหมือนรู้สึกว่าไม่ได้ไปโฟกัสทุกจุดเหมือนว่าคนคนนี้เขารู้สึกแบบบางครั้งไม่อยากโฟกัส บางครั้งรู้สึกเหนื่อย รู้สึกหน่าย รู้สึกแบบเบื่ออะไรแบบเนี้ยเขารู้สึกว่า มันมีเรื่องอะไรให้เขาคิดเยอะแยะไปหมดนะคะ แต่ว่าคนคนนี้ถ้าเขาจะ take action หรือเขาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันว่าจะมี way ของ พลังงานอย่าง Queen of Cups เนี่ย มี way ของสถานการณ์ของการที่จะแสดงออกทางความรู้สึก การแสดงออกถึงความรักนะคะ มีพลังงานของความชัดเจนในเรื่องของเป้าหมาย และทิศทางพลังงานต่างๆ เนาะมันเป็น step ของ การที่มีพลังงานการแบบ มีความ friendly มีความขี้เล่นเหมือนว่าคนคนนี้เป็นลักษณะของคนที่มีอัธยาศัยดี แล้วก็เป็นคนที่บางคน คนภายนอกถ้าไม่รู้จักมองมาก็จะรู้สึกว่าเอ้ยคนคนนี้ดูมีความเจ้าชู้ไหม ดูมีความแพรวๆในตัวตนในตัวเองประมาณนี้นะคะ เขาน่าจะรู้สึกว่าช่วงเวลานี้คุณก็ค่อนข้างมีเสน่ห์ แล้วก็หลายคนก็อาจจะจับตาจับจ้องมาที่คุณอยู่ด้วยก็ได้เนาะ เป็นพลังงานทางความคิดความรู้สึกที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับคนคนนี้นะ พลังงานพลังใจนะคะมนว่ามันจะไปใน step ที่เราเองก็รู้สึกได้ว่ามันจะมีเป้าหมายที่ชัดในการเข้ามาหรือว่ามีเป้าหมายในเรื่องของการจะขยับความสัมพันธ์อะไรใดๆ คือเขาก็แสดงออกแหละ แต่เขาเป็นคนที่มีเหตุมีผลนะทุกคน ฉะนั้นการที่จะทำอะไรมันจะไม่ได้เป็นตาม emotion ไม่ได้เป็นตามอารมณ์สัญชาตญาณความรู้สึก มันจะเป็นตามเหตุและผลที่เห็นสมควรว่าอะไร 1 2 3 4 ประมาณนี้เนาะ แต่อย่างน้อยเราจะเห็นได้ว่าเฮ้ยเป้าหมายของคนคนนี้ในการที่จะ take action คืออะไร เป้าหมายในการเข้ามาคืออะไร อ่ะ ประมาณนี้นะคะ เราไปดูกันหน่อยว่าแนวโน้มจะเป็นยังไงนะคะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ตรงนี้นะ step ที่จะเกิดขึ้นนะคะเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นมนขอใช้เป็นสำรับเดิมนะคะ The Little Prince นะคะ แนวโน้มแล้วก็คำแนะนำจากไพ่ค่ะ ไพ่มีขึ้น Knight of Swords นะคะ อัศวินถือดาบ The Devil ค่ะ Page of Cups 10 ดาบ แล้วก็ The Tower นะคะพลังงานทางความรู้สึกนะคะ พลังใจที่เกิดขึ้นนะ อ่ะมนว่าบอกเลยว่ามีเรื่องที่เซอร์ไพรส์คุณ การเปลี่ยนแปลงหรืออะไรที่คาดไม่ถึงนึกไม่ถึงนะคะ จะปรากฏขึ้นแล้ว แล้วก็เรามองว่าเฮ้ยมันเป็นพลังงานของความแบบ Rebirth ถ้านะคะมนรู้สึกว่ามันเหมือนจะมีการจะปลดล็อกพลังงานอะไรที่มันหนักหน่วง ให้รู้สึกว่ามีความ freedom มากขึ้น มีความเป็นอิสระมากขึ้น ได้ทำอะไร ได้คิด แบบได้ sharing อะไรมากขึ้นเนาะ มันเหมือนกับต่อจากนี้มันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่จะราบเรียบหรือการที่เขาจะ take action อะไรมา ฉะนั้นมันมีอะไรที่ต้องฟันฝ่า มีอะไรที่ต้องลุยเดินหน้านะคะ ไปกับความสัมพันธ์ตรงนี้อีกมากมาย มนรู้สึกว่ามันเป็นสถานการณ์ของคนที่ไม่ยอมแพ้ลุยไปกับปัญหาอุปสรรคต่างๆ มันมีพลังงานการตัดกันไม่ขาด หรือคนที่มีประเด็นถ้าบางคนคนที่คุณถามถึงคนที่คุณนึกถึงเนี่ยเป็นคนเก่าๆ คนเดิมๆที่มีประเด็น ก็มีแนวโน้มว่ามันจะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์ มีความกระทันหันนะคะ หรือมีความแบบปุบปับ ทุกสิ่งทุกอย่างหรือเป้าหมายที่ plan ไว้มันอาจจะเร็วกว่าที่คุณคิดนะคะ หรือว่ามันมีการแบบเซอร์ไพรส์ความรู้สึกของคุณมากๆเหมือนกัน เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรมนขอดูในทิศทางของลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ มีชาวเมถุนนะจ๊ะ ชาวกรกฎนะคะ สิงห์ สิงห์ซ้ำนะ แล้วก็พิจิกนะคะ ประมาณนี้ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ มันต้องบอกว่าอยากให้แบบเตรียมรับมือกับสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แล้วกัน ยังไงก็ถามว่ามีโอกาสจะได้เปิดใจ มีโอกาสจะได้เริ่มต้นไหม มันมีภาพพลังงานโอกาสขึ้นมาอยู่นะคะขอให้คุณได้เจอกับเส้นทางที่ใช่เส้นทางที่ดี มันเหมือนต้องปลดล็อกพลังงานให้ freedom ด้วยอะนะ เป็นกำลังใจให้นะคะ มาเจอกันในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ